นอหา นอ จากอีแรกไป
หยอดเด้อ
แม่
แม่ปี
แม่ปีซัน
แม่ปีอย่าขี้หยอดนะ อย่าขี้หยอดนะ สูงไหม สูงวะ
เสียงแล้วแหลม
เสียงแล้วปิด
เสียงแล้วแหวว
ในตอนนี้
เสียงแล้วแหววนะแหววแหวว
ไอ้คำนะ
ไอ้คำนะ คีย์มันถูกอยู่ใช่ไหมเต
บ้านไหนบอกว่า
มันวันแรกค่ะทุกคน
ใช่วันแรก
วันแรกมัน แล้วมันไม่ได้รำนาน
ต้องไปเอาไกด์เอาไกด์
แม่นต้องเอาไก่
เอาไกด์ที่ถูกต้อง
ของที่เลี้ยงได้เกือบเตียงกับความตาย
เอาดีๆเด้อปามีเด้อ พังคีสาว
เราพังคี
กูเลยไปจาดลูกกูเลยตื่น
เรียกว่าเบิกทานไม่เนี่ย โอ้ยแล้วมาได้ถือขี้อยู่เปลี่ยนดอก
ถ้าฟังเสียงฟังคีสาว เสียงฟังคีสาว
คำจาบ้านคำขานของท่านปู่ ลางขอบอกให้หัวใครแจ้งสิบ่อำ หลังอยากไปเที่ยวกำเมืองมนุษย์ดอกทางบน เขาเราลือมาดนไอคำที่ดาทาน
ถูกต้อง
ลูกพ่อของผู้ของบ้านของเมืองบางน้ำเด่น ให้ได้เห็นกะลำจ้องหมายของรวมหัวกันไทย ถึงบอกคำเพิ่นนั่นได้จัดงานใหญ่บังไฟแสง
ถูกต้อง
จุดถวายองค์แห่งอยู่แม่งนอเมืองฟ้า ลางขอไปเห็นหน้าไอ้คำนางผู้คนซาพอได้เป็นบุญตา ว่าพังขี้นา น้อยตน ผู้เอ้ย โอ้ย ละนา
ปาด ลำถูกต้องมาก แต่อาศัยความเข้มข้นขึ้นอีกหน่อยหนึ่งแต่ถูกต้อง บ่ค่อยเพี้ยน ฉันลำบ่เป็นฉันก็ฟังออกเด้อฉันอยู่30กว่าปี
จากเขาไปบุญใหญ่ไปแสน
ลำถูกต้องมาก ไม่ค่อยเพี้ยนเลย
มีหลายเมืองหลายบ้านมาประชันกันแข่ง15คำ
นี่แหละลำเพลินบ่ต้องใส่ลูกเล่นอย่างไรง่ายๆเลย บ่ต้องไปเอื้อนไปยังเอื้อนบ่ได้บ่ต้องเอื้อน มวนๆเลย เนี่ยคือถูกต้อง
น่าคิดแต่อยากไปคือกันครับปูข้าวแต่จำศีลภาวนาก็ได้ออกจากธรรมจ้า เถื่อให้หมู่ลูกหมู่หลานได้ไปแน่นอนปู่ครับงานครับ
เอาล่ะเอาล่ะเมื่อพ่อผู้หลานไป ปู่กับย่ากับขัดบ่ได้ดอกแต่ย่าให้เขาฮู้ว่าเฮาน่ะเป็นหมู่เป็นนางคือลูกหลานจิตใจมนุษย์นี่เขาโหดเหี้ยมทารุณเหลือเกิน
ได้เว่าอย่างจะค้ำว่านี่หญิงหญิง
จำคำปู่คำย่า
นี่ยางออกไปเป็นใบคือจังใด ต้องหาแนวเว้าแนวตอยไปกับเขาในเด้อล่ะ เออ บ่ได้ออกหน้าเวทีก็ต้องแบบหาแนวเล่นให้เจ้าของ อย่าให้ของตาย เฮ็ดจั่งใดให้เจ้าของมีซีน มีบทบาท อีหลี ถึงเราจะไม่มีบทพูดก็ตาม เราต้องแบบคอยตามเขา เขาพาสะดิ่งกับสะดิ่ง เขาพาเฮ็ด เขาพาตลกกับตลก เขาพาหยังกับเฮ็ดไปนำเขาจั่งซี้นะ เพราะได้เจ้าของมีแนวร่วม บ่แม่นออกไปเป็นก้อนหินเป็นต้นไม้เด้ ฮะ ห้ามตาย ห้ามตาย ห้ามตายเด็ดขาด
กองเพครับถล่มจมอยู่พื้นน้ำ มันเป็นน้ำทางกำไอ้คำนั้นเริ่มต้นก่อน สาวงามหากำออกตอน เหลือมันก็ขี้ว่านะ จนมา ลมสลาย ไอ้คำ โอ้
บอยลำได้ไป ได้ครับ ได้ยืนบ่ ได้ ได้ ลำแทนเสียงเหียนเลย เพราะว่าไอ้เอกเราบ่ทันได้มาดอก เบียร์ บ่าวเอกมาไป เออ เดี๋ยวให้เสียงเหียน ให้บอยเป็นเสียงเหียนแทน เป็นลำแทนก่อน แม่น เพราะว่าบางทีนอน บางทีเราก็บ่ได้ บางทีเราก็ลาเนาะ บอยให้เราซ้อมไว้
เพื่อแย่งเอาใจไอ้คำ อันนี้กล่าวถึงคำใส่เรื่องผาโขง ที่กษัตริย์ครองเมืองชื่อว่าผาแดงขาว เคยไปรอดนำเจ้าไอ้คำนั้น
เอา
ในใจยังลึกซึ้ง
ผาแดงสาวไปใส่
ไอ้คำ ได้ยินข่าวฝ่ายกำเมืองใหญ่พญาของ
ไปแม่ผาแดง ผาแดงสาว
แห่งบั้งไฟในปีนี้ โอกาสดีสิไปพ้อไอ้คำเมียบ่ทันแจ้ง ออกแถลงเว้าปรึกษา
ผาแดงมื้ออื่นจังสิมา ผาแดง ผาแดงติดถ่ายละครอยู่ ผาแดงติดถ่ายละครมั้ง บ่ทันมา ว่าสิมามื้ออื่น วันที่ 1 มื้ออื่น ว่าสิมามื้ออื่น วันที่จะมามื้ออื่น แล้วก็ลาวันที่ 1 กับวันที่ 5 สองมื้อ เราติดงานเก่า ไอ้ต้นก็ซ้อมแทนน้องเนี่ย จักคราว เบาบท ผาแดง ผาแดงนี่ต้องดากแดงบ่ เอาผาแดงขึ้นหน่อย คนแถมยังผาแดงนะ ปามี่เมื่อกี้ลำดีมากเลยนะ ลำดีกูขนลุกเลย เอาแท้ดิแบบลำดี แต่ว่าต้องอาศัยพลังเสียงขึ้นอีกน้อยหนึ่งเพราะว่าคำยังบ่ทันได้ชัดแต่ว่า สั่นเข้าใจเข้าใจเข้าใจสั่นเข้าใจ แมนเข้าใจมันตื่นเต้น มันหนา มันมีความหนาลาแหมมันตื่นเต้น ไทยเบิ่งอย่าของในคลิปเด้อ แต่ลำถูกต้องมาก ลำถูกต้อง ลำเพลินอ่ะ ถูกต้อง พี่ลำบ่เป็นบ่เก่งเด้แต่ว่าพี่ฟังออกเด้
ยังบอกว่าของลำได้อยู่แต่ว่าบ่มั่นใจ
ผู้ใดลำถือลำบ่ถือพี่ฟังออกเบิดเด้ เออ พี่ฟังทุกมือเนาะ แต่ว่าปามี่น่ะลำถูกต้องมาก แต่ว่าต้องอาศัยความมั่นใจเพราะมือนี้วันแรก วันนี้เป็นวันแรกปกติ อันนี้เราเข้าใจกันนะครับ ทุกคน อันนี้ย่อง อันนี้ให้เครดิตน้องเลยแบบมือนี้ลำม่วน
นี่ มามานี่มาภาษาเอ้ย
ฟิล์มเนี่ยน้ำเขาจะก่อนบ่ฟิล์ม อยู่เมียงไหน
อยู่กับโมซีโร่ครับ
ออกไปออกแล้วบ่
ออกแล้วครับ
ออกว่าหันได้บ่ อยู่ฟังไหนวะ
อยู่ฝั่งนี้ครับ
แต่ว่าเขาจะคว่ำบ่ บ่ อ๋อมีคำเว้าบ่บัดนี้
ยังบ่ทัน
เดี๋ยวอาจารย์เพิ่นสิมาแต่งคำเว้าให้ดอก
ขอได้ครับเลยค่ะพระองค์ ตอนนี้ท่านพระองค์ขึ้นว่าพิจารณาไอ้คำนี่ก็ถึงเวลาที่พระองค์เสด็จเดินทางไปหาพิจารณาไอ้คำโดยบ่มีผู้สงสัยแล้วเลยพะยะค่ะ นี่เจ้าหมายความว่าจังได
นี่นะครับฉากผาแดงกำลังซ้อมอยู่นะครับบางช่วงบางตอนอันนี้คือยังไม่ได้สมบูรณ์นะครับ
ได้สั่งเสนามาตย์ไป
พระเอกยังไม่ได้มานะครับ แกติดงานเก่าอยู่นะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้แกก็คงจะมาครับน้องอ๊อฟสุรพลนะครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
ผู้นั้นได้